สวัสดีครับบุญส่งฟาร์ม chanel ครับวันนี้ลุงบุญส่งจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การดำเนินชีวิตหรือการประกอบธุรกิจครับ เพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จนั้นจะทำได้อย่างไรครับ ทำไมเราจึงไม่ค่อยที่จะประสบความสำเร็จ หรือมีแต่ในเรื่องของ ความทุกข์หรือเรื่องหนี้สินผูกพันเราจนไม่สามารถที่จะ สร้าง ให้จิตใจนั้นเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่าสุญญตาหรือความว่างได้เพราะขบคิดอยู่แต่การ แก้ปัญหาเรื่องความทุกข์ ความทุกข์ไม่มีอันจะกินความทุกข์ไม่เขาเรียกว่าไม่สามารถหารายได้มาชำระหนี้เขาได้ทุก ร้อยแปดครับที่ลุงบุญส่งจะไขข้อ เขาเรียกว่า ข้อ ประสบความสำเร็จหรือศาสตร์แห่งความสำเร็จ ที่มันมีอยู่แล้วแต่ เราได้ไม่ได้นำมาใช้อย่างจริงจังหรือ ไม่ได้เขาเรียกว่าโฟกัสหรือ จี้จุดไปตรงเป้าหมายที่เราจะแก้ปัญหานะครับนะที่เราจะแก้นั่นเอง เราจึงประสบปัญหาในเรื่องของ เขาเรียกว่าภาวะ รายรับ ไม่เท่ากับรายจ่ายหรือขาดดุล การค้าหรือขาดดุลการยังชีพนั่นเองครับ ก่อนอื่นลุงบุญส่งต้อง ให้แนวคิดและหลักปฏิบัติของลุงบุญส่งก่อนว่าทำไมลุงบุญส่งจึงมีคลิปของควายอยู่ตลอดนะครับนะทุกคลิป นี้ก็คือเป็นเรื่องที่ลุงบุญส่ง นะครับนะดิ้นรน มาแล้วหลายอาชีพนะครับทำมาแล้วหลายอาชีพนั่นเองนะครับนะ แต่ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จครับแต่ที่มีอาชีพที่ลุงบุญส่งยืนหยัดอยู่ได้นั้นก็คือในเรื่องของ ความเขาเรียกว่าทำอย่างต่อเนื่อง นะครับนะอาชีพของลุงบุญส่งที่เริ่มต้นมานั่นก็คือเรื่องของค้าขายของชำ นะครับนะแล้วก็มาทำในเรื่องของธุรกิจโรงสีเล็ก ค้าขายของชำแล้วเราก็มีการจำหน่ายเขาเรียกว่าสิ่งอุปโภคบริโภค นะครับนะค้าเข้ากันไปสมัยที่ห้าสิบหกสิบปีก่อน นี่คืออาชีพหลักของลุงบุญส่ง แต่ก็ลุงบุญส่งก็ มาเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่า ความอยากครับกิเลสนั่นเอง เขาเรียกว่าโลกธรรมแปด นะครับนะโลกธรรมแปดนั้นก็มี อ่า เขาเรียกว่า อ่ามีทุกข์สุข นะครับนะมียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมยาภเมื่ออ่า มีเงินนะครับนะก็ต้อง เสื่อมด้วยเงินนะครับนะหลงไหลอยู่ในเรื่องของติดอยู่ในเรื่องของโลกธรรมแปดในเรื่องของ อ่าความอิจฉาริษยาอยู่ในที่โลกธรรมแปดนะครับนะลุงบุญส่งก็จะไม่สาธยายครับ บอกตรงๆว่าลุงบุญส่งนั้น ก็ลงไปในเรื่องของการเมืองท้องถิ่นครับนี่ลุงบุญส่งบอกตรงๆครับที่ลุงบุญส่งพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่า ลุงบุญส่งจะมานะครับนะ อ่ามาโปรโมทหรือมาหาเสียงในเรื่องของการนะครับนะการเมืองเรื่องท้องถิ่นแต่ลุงบุญส่งนั้น มีเขาเรียกว่า มีประสบการณ์ในเรื่องของการเมืองครับท้องถิ่น โอกาสต่อไปนั้นลุงบุญส่งก็จะวิเคราะห์ให้ฟังว่าทำไมการเมืองของเรานั้นจึงไม่เดินก้าวหน้าครับ นี่คือปัญหาครับนะที่ พวกเราก็ตกอยู่ เขาเรียกว่าภาวะจำยอมที่ว่า เขาเรียกว่าวนอยู่กับที่วนอยู่กับในเรื่องของอ่าง การเมืองเขาเรียกว่า อะไรครับนะที่คนที่นั่นก็ พูดว่า ไม่ ก้าวไปที่ไหนวนอยู่กับที่วกไปวนมาอยู่ นะครับนะนี่คือปัญหาครับที่ลุงบุญส่งจะได้วิเคราะห์ในโอกาสต่อไปถ้าลุงบุญส่งมีโอกาส แต่วันนี้ลุงบุญส่งจะวิเคราะห์ในเรื่องของ อ่า ในเรื่องของการดำเนินกิจการหรือดำเนินชีวิตในเรื่องของที่จะให้ประสบความสำเร็จเอาง่ายๆครับตามที่ท่านอยากสนใจนั่นก็คือในเรื่องของปศุสัตว์ในเรื่องการเลี้ยงควาย นี่คือในเรื่องของที่ลุงบุญส่งได้ปฏิบัติมานี่ลูกควายที่ออก นะครับนะเมื่อ สามสี่ วันก่อนที่ลุงบุญส่งออกคลิปไปในเรื่องของ ลูกควายออกในฝูงแล้วก็ไม่ยอม นะครับนะรู้จักแม่แล้วไม่รู้จักดูดนมแม่แม่ก็ไม่รู้จักลูกลุงบุญส่งแก้ไขปัญหาจนประสบความสำเร็จแล้วนี่เขากินนมเองได้ แต่ปัญหาที่ตามมานั้นก็คือในเรื่องของความสกปรกนะครับนะที่ติดเต้านมหรือ พวกโคลนนะครับนะลุงบุญส่งล้างไม่ทันให้เขาไป เขาเรียกว่าเอาปากไปฆ่าไปอะไรนมก็ติดเชื้อในเรื่องของ เขาเรียกว่าแบคทีเรียแบคทีเรียนะครับนะในเรื่องของการทำให้ท้องเสียลุงบุญส่งก็แก้ด้วยยาธาตุน้ำขาวนะครับนะ ก็บรรเทาเบาบางมาเขาก็ มีอาการดีขึ้นครับ แต่วันนี้นั้นลุงบุญส่งก็บอกไว้ตรงๆว่าวันนี้ลุงบุญส่งได้ลูกควายเพิ่มขึ้นสมาชิกเพิ่มควายควายขึ้นอีกหนึ่งตัวครับ นั่นก็คือในเรื่องของเป็นตัวที่ยี่สิบแปดในปีนี้ครับ อันนี้ก็ออก ในเขาเรียกว่าในฝูงที่ลุงบุญส่งกันไว้บางส่วนแต่ว่าก็ยังมีควายหลายตัว เขาก็ยังไม่รู้จักแม่อยู่ดีแต่ ยังมีดีอยู่หน่อยก็คือในเรื่องของที่ลุงบุญส่ง ควายออกนั้นก็คาดการณ์ว่าประมาณสัก ตีหนึ่งตีสองนะครับนะ อ่าออกแล้วก็ หนีออกจากนะครับนะที่ลุงบุญส่งกักเอาไว้พื้นที่เพราะมีควายหลายตัวอยู่เหมือนกัน นะครับนะก็ตกใจหมดว่าคิดว่าควายนั้นอาจจะไปจมโคลนแต่ที่ไหนได้ครับนะเขาไป เขาเรียกว่าคุกคีตามสัญชาตญาณของควายเขาก็ไปอยู่ในที่ สูงกว่าที่ไม่เป็นโคลนตม นี่คือปัญหาครับเพราะว่าอะไรครับนะที่ลุงบุญส่งต้องพยายามเน้นในเรื่องของหนึ่งความกระตือรือร้นสองความเขาเรียกว่า การ ทำงานด้วย เขาเรียกว่าใช้ประสิทธิภาพที่ลุงบุญส่งบอกว่าพลังแฝง นะครับคนเรานั้น ถ้า เราพิจารณาหรือ มองใน ความสามารถความรู้ความสามารถของเรานั้น ยังมีเหลือเก็บอยู่ นะครับนะที่เรายังไม่นำออกมาใช้ อีกหลายอย่างอีกหลายตัวอีก นะครับนะที่เราจะนำมาใช้แก้ปัญหาในเรื่องของ การเพิ่มรายได้ครับ นี่ต่างหากที่ลุงบุญส่งต้องพยายามเราอย่านะครับนะ อย่าปล่อยเวลานั้นให้ฆ่าตัวเองนะครับนะไปเรื่อยๆ นะครับนะจาก เด็กเล็กก็เป็น วัยรุ่นวัยรุ่นก็เป็นหนุ่มสาวหนุ่มสาวก็เป็นในเรื่องของ อ่าพ่อบ้านแม่เรือน เห็นไหมครับ ผ่านช่วงไปทีละช่วง มันก็ฆ่าเราไปเรื่อยๆผลที่สุด ก็ขึ้นในระยะของเขาเรียกว่าสวผู้สูงวัย นี้เป็นในเรื่องของที่เรานะครับพยายามกระตุ้นพยายามนะครับนะให้ข้อคิดให้หลักปฏิบัติเพื่อที่ท่านใช้เวลา ค่อนข้างที่จะ มีคุณค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดครับนั่นก็คือในเรื่องของพุ่งเป้าไปในเรื่องของอาชีพที่ท่านรักและทำหน้าที่ของท่านของท่านให้เต็มศักยภาพนะครับให้สมบูรณ์ ต้องมีความในเรื่องของซื่อสัตย์สุจริตนะครับนะเป็นที่ตั้งด้วยนะครับนะในเรื่องของ หนึ่งก็คือไม่โลภสองไม่หลงสาม ไม่เขาเรียกว่า ไม่ควรประมาทในเรื่องของการยึดมั่นถือมั่นครับควรจะละในเรื่องของ โกรธ นะครับนะความรักความชอบนะครับนะก็ต้องอยู่ในเรื่องของสายกลางในเรื่องของการมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ พุทธเจ้านั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นสูตรสำเร็จ ให้พุทธศาสนิกชนนั้นเป็น นะครับเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเป็นครอบครัวที่น่าอยู่เป็นครอบครัวที่ มีในเรื่องของ หลักศีลหลักธรรม นะครับอยู่อย่างมีความสุขในเรื่องของระดับฆราวาสครับ เพราะอะไรครับนะ เราไปเน้นในเรื่องของ ไม่เขาเรียกว่าไม่สมบูรณ์ครับนะเช่นตักบาตรทำบุญแล้วก็ ไหว้พระ นะครับนะถวายปัจจัยพระ หรือ บริจาคทรัพย์ แต่นั้นก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งแต่ไม่สมบูรณ์ครับยังใช้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตนั้นยังไม่เป็นประสบความสำเร็จครับ เพราะเราไปมุ่งแต่สิ่งเปลือกนอก นะครับนะของพุทธศาสนาเราก็ตกเป็นในเรื่องของเบี้ยล่าง ของอลัชชีครับผมบอกตรงๆว่า อ่าที่มาอาศัยในเรื่องของ ผ้าเหลืองนะครับนะนี่ลุงบุญส่งต้องขอพูดขอเน้นครับนะ จริงๆแล้วเนี่ยพุทธศาสนานั้นก็มุ่งให้คนไปสู่ในเรื่องของ ละกิเลส นะครับนะลดละกิเลสของตัวเองนั้นให้ลดน้อยถอยลงนะครับนะเพื่อที่จะนำไปสู่ในเรื่องของสุญญตาหรือความว่าง หรือในเรื่องของนิพพานอรหันต์ นี้ลุงบุญส่งก็จะวกมาในเรื่องของ การดำเนินธุรกิจอย่างไรที่จะให้ประสบความสำเร็จครับก็คือในเรื่องของ หนึ่ง นะครับนะต้องรักในอาชีพนั้น สอง ต้องใช้ในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็อิทธิบาทสี่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา นะครับนะ ฉันทะก็คือความพอใจรักใคร่ในอาชีพนั้นใครรักอาชีพไหนก็พัฒนาอาชีพนั้น แล้วทำอย่างเต็มที่นะครับนะทำให้ เขาเรียกว่าเต็มศักยภาพ ทั้งก๊กหนึ่งก๊กสองนะครับนะที่มันมีพลังลี้ลับอยู่ ทำให้สมบูรณ์ครับท่านก็จะ มองเห็นหรือได้รับผลในเรื่องของความสุขที่เราทำอย่างเต็มที่ ที่เราทำแล้ว ไม่ได้เสียดายเวลาที่เราล่วงเลยไป เห็นไหมล่ะครับถ้าเราทำอย่างเต็มที่แล้วเราได้ทั้งความรู้ได้ทั้งประสบการณ์ ได้ทั้งความชำนาญได้ทั้งเขาเรียกว่าความสุขทั้งทางกายและทางใจ เห็นไหมล่ะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้พระพุทธเจ้าสอนไว้แล้วแต่เรา ขาดในเรื่องของการปฏิบัติยังไงครับนี้ลุงบุญส่งเน้นเลยครับ ไม่ได้ปฏิบัติครับ ฟังเผินผ่านนะครับรู้ผ่านๆนะครับนะ แล้วก็ เขาเรียกว่า ปฏิบัติผ่านๆนะครับไม่ได้เน้นหนัก เมื่อไม่ได้เน้นหนักไม่ไม่ได้เขาเรียกว่า ไม่ได้ฝึกตัวเอง นะครับนะ การทำงานนั้นก็เป็นการเรียนรู้ไปในตัวพุทธเจ้าบอกว่าให้ศึกษาที่ไหนครับ ให้ศึกษาภายในตัวของเราเองนั่นเองนะครับนะซึ่งมีความยาวหนึ่งวา ศึกษาอะไรครับศึกษา อ่าสัญญาณและความรู้สึกของตัวเองนะครับมีความรู้สึกยังไง ถึงเวลาเสียงมากระทบ ต่อหูเรา เราสามารถควบคุม นะครับ ให้ตัวเรานั้นไม่ไปเกี่ยวพันกับเสียงได้ไหม นะครับนะที่ เราไม่ชอบ นะครับนะเราก็ศึกษาว่านี่มันตัวของเรา เราก็ไม่สนใจในเสียงที่มากระทบในสิ่งที่ไม่ดีเห็นไหมล่ะครับพุทธเจ้าสอนให้อย่างนี้ เวลาไม่รู้เราก็ต้องฝึกอย่าหลงนะครับพุทธเจ้าบอกว่า ความหลงนั้นเป็นเหยื่อของผู้ที่มีความฉลาดกว่านะครับนะ หลีกลี้นะครับนะหาช่องทางที่หลบเลี่ยงนะครับนะ ช่องโหว่ของข้อกฎหมายเพื่อนำมาเป็นรายเขาเรียกว่า รายการฉ้อโกงของประชาชนขึ้นมานะครับนะเพื่อที่เห็นแก่ตัวเพื่อที่เพื่อที่จะ เอารายได้หรือเอาผลประโยชน์จากผู้อื่นนั่นเองนะครับนะนี่ต่างหากที่พุทธเจ้าสอน ในเรื่องของโมหะคือความไม่รู้นะครับนะ ก็ต้องพุทธเจ้าก็บอกว่าเน้นว่าอย่าหลงเชื่อครับ พุทธเจ้าเน้นเลยนะครับนะ แม้แต่พุทธเจ้าสอนก็อย่าเชื่อเลยนะครับนะพุทธเจ้าบอกว่าต้องฝึก ต้องปฏิบัติ ให้เห็นในเรื่องของ อ่า ปัญหาที่เกิดขึ้นว่าทำแล้วนั้นมันเกิดผลเป็นอย่างไรนะครับนะดีหรือไม่ดีมีความสุขหรือมีความทุกข์พุทธเจ้าเน้นนะครับนะไม่ให้เชื่อหรือใครพูดแล้วเชื่อเลย นะครับนะนี่ลุงบุญส่งต้องพยายามบอกเล่าหรือบอกกล่าวเพื่อนๆ เอฟ ซี และลูกๆหลานทุกคนนั้น ใครพูดอะไรนั้นก็อย่าเชื่อครับแม้แต่ตัวเองก็อย่าเชื่อ บางทีนั้นมันมีกระแสหรือเขาเรียกว่า กระแสจิตที่วูบมานะครับเช่นความรัก ความต้องการทางเพศวูบเดียว นะครับนะถ้าเราไม่หักห้ามปล่อยเลยตามเลยอะไรก็ได้ที่เรา นะครับมีความต้องการทางนั้นก็ปล่อยเลยตามเลยนั้นอันตรายครับนี่ลุงบุญส่งต้องเน้นไง ต้องมีการควบคุมครับว่าสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดสิ่งไหนผิดกฎหมายสิ่งไหนผิดศีลธรรม ก็อย่ายอมแพ้ตัวเองหรืออย่าเชื่อตัวเองกิเลสของตัวเองที่นำพาไปสิ่งที่ความทุกข์ครับ นี่ต่างหากที่พุทธเจ้าเน้นแต่ก็ยังขาดในเรื่องของผู้นำในเรื่องของการชี้ให้เห็นเป็นจริงเพราะอะไรครับเพราะความอยากหรือกิเลสนั่นเองที่มัน สะสมหรือเขาเรียกว่าสมตัวเราเองมาเนิ่นนาน จะทำไงจะสลัดทิ้งได้ก็ต้องฝึกครับ ฝึกทิ้งนะครับเช่นเรามีในเรื่องของ ไฟแห่งตัณหาราคะนะครับนะไม่เพียงพอต่อทางเพศเราก็ต้องพยายามหักห้าม นะครับนะเราก็ผ่านมาเราก็รู้ ว่าสิ่งต่างๆไปนั้นมันเป็นความสุขแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองแต่ความทุกข์นั้นมันมหาศาลเห็นไหมล่ะครับลุงบุญส่งชี้นี้ ที่ลุงบุญส่งที่ทำมาได้อย่างนี้นั้นลุงบุญส่งบอกว่าลุงไม่ได้ลุงบุญส่งไม่ได้อวดตัวครับลุงบุญส่งฝึกเอาจริงเอาจังครับ ฝึก นะครับนะเรื่องของไฟของกิเลสตัณหาราคะโลภโกรธหลง ก็ต้องฝึกให้ลดน้อยถอยลงเมื่อลดน้อยถอยลงเรื่อยๆครับนะมันก็เบาเราก็ไม่ต้องแบกปัญหาในเรื่องที่เราอยากเราอยากจะได้เราอยากจะเป็น ใช่ไหมครับ มันก็เบาบางลงเรื่อยๆเมื่อเบาบางลงเรื่อยๆเราก็มองเห็นสุญญตาหรือความว่างตามที่พระเจ้าพูดขึ้น มีในเรื่องของสติปัญญานะครับนะมีเรื่องของ การหลักคิดในเรื่องของการแก้ปัญหาว่ามองไปข้างหน้าไปเจออะไร ถ้าทำแบบถูกต้องนั้นจะไปเจออะไรเราก็มองเห็นหมดครับ นี้ต่างหากที่ลุงบุญส่งต้องพยายามพูดต้องพยายามให้ข้อคิดและให้ข้อแนะนำเพื่อนๆ เอฟ ซี และลูกๆหลานๆทุกคนลูกๆหลานๆทุกคนที่มีอายุอย่างน้อยลองฟังคำแนะนำนะครับนะของลุงบุญส่งให้ดี เพราะลุงบุญส่งนั้น มีความมุ่งหมายว่า เราจำเป็นที่จะต้องนะครับนะให้เป็นวิทยาทานครับเพราะลุงบุญส่งนั้นไม่ใช่ไปจำใครมาหรือไป อ่า เลียนแบบใครมาแต่ลุงบุญส่งนั้นได้ปฏิบัตินะครับนะ อ่าแรกๆนั้นก็ปฏิบัติไม่ได้เน้นในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ เมื่อลุงบุญส่ง นะครับนะควบคุมเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจของลุงบุญส่งได้แต่ลุงบุญส่งก็ไม่ได้เน้นในเรื่องของหลักพระธรรมคำสอนนะครับนะ แต่ ลุงบุญส่งก็ฟังหลักธรรม นะครับนะมามากพอสมควรในภายสิบกว่าปี ลุงบุญส่งเลี้ยงควายไปก็ฟังหลักธรรมของ พระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเขาชี้นำชี้แนะยังไงแต่ก็ยังสงสัยและถามตัวเองอยู่ว่า ไอ้การฟังแล้ว ที่เราจะเจอนิพพานอรหันต์นั้นจะเจออย่างไร แต่ลุงบุญส่งนั้นก็ได้มีโอกาสหรือโชคดีมากครับได้มาเจอพระที่ อ่าไม่ได้พูดถึงในเรื่องของ อ่า การทำบุญทำกุศลต้องมีเงินเท่านั้นต้องได้อ่าอนุสงส์อานิสงส์เท่านี้เท่านั้น ท่านไม่ได้อธิบายในเรื่องของประเภทนี้แต่ท่านอธิบายในเรื่องของการกระทำการปฏิบัติในเรื่องของการควบคุมตัวเองการเรียนรู้ในเรื่องของตัวเอง ศึกษาด้วยตัวเองตั้งมหาวิทยาลัยไว้ในตัวของเราเราเองนี่ต่างหากที่พระพุทธเจ้าเน้นสอนให้เรานั้นได้เข้าใจถึงปัญหาของโลกปัจจุบันที่มันผันเปลี่ยนไปอยู่ตลอดที่เรายังไม่สามารถตามทันในเรื่องของวัตถุนิยม แล้วก็มีแต่ความทุกข์มีแต่รายจ่ายล้นตัวเห็นไหมล่ะครับนะ นี่คือแนวคิดและหลักธรรมของลุงบุญส่งที่ได้ให้ในเรื่องของ อ่าเป็นข้อคิดและแนวปฏิบัติในวันนี้ นี่ก็ลุงบุญส่งก็จะให้ดูในเรื่องของ คลิปต่อไปในโอกาสพรุ่งนี้ครับในเรื่องของ อ่าที่ลุงบุญส่ง บอกว่าปัจจัยแห่งความสำเร็จในเรื่องของแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์สัตว์หรือพันธุ์ควาย จุดสำคัญนั้นถ้ามีควายหลายตัวแล้วนั้นก็ค่อนข้างที่จะค่อนลำบากนิดหนึ่งเพราะว่าเขาอยู่รวมฝูงอยู่กันมากก็ต้อง มีเขาเรียกว่า โคลนขี้ควายหรือในเรื่องของการอยู่อาศัยนั้นก็ค่อนข้างจะแออัดเพราะว่า ลุงบุญส่งนั้น ยังไม่ได้ในเรื่องของการสร้างฟาร์มควายให้เป็นในเรื่องของ มี เขาเรียกว่า มีความสมบูรณ์ในเรื่องของ การเลี้ยงมากเท่าไหร่แต่ลุงบุญส่งนั้นบอกตรงๆว่าลุงบุญส่งทำทำไปตามเศรษฐกิจพอเพียงของรอเก้าตามที่เรา สามารถควบคุมรายรับรายจ่ายของเราได้สามารถที่เราจะ บริหารในเรื่องของการดำเนินธุรกิจของเราได้เราก็ค่อยเป็นค่อยไปครับ แต่ก็มีปัญหาอยู่ ลุงบุญส่งก็ต้องแก้ครับในเรื่องของลูกที่ลุงบุญส่งเคยบอกไปว่า เขาไม่เคยฟังในเรื่องของพ่อพูดแนะนำและให้ข้อคิดครับ นี่ต่างหากเป็นต้นเหตุแห่งปัญหาทั้งๆที่คนอยู่ใกล้ตัวของลุงบุญส่งก็ยังไม่เข้าใจครับว่าที่ลุงบุญส่งทำนั้น ก็คิดว่าพ่อนั้นทำไม่ถูก เห็นไหมล่ะครับ นี่ต่างหากที่เป็นเส้นผมบางภูเขาลูกๆหลานๆนั้น อย่านะครับนะอย่าใช้ในเรื่องของ ไม่ฟังข้อมูลไม่ฟังให้ ให้ให้ให้รู้อย่างชัดเจนว่าเขาพูดนั้นเพื่ออะไร นะครับนะเพื่อประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายหรือเพื่อให้เราดีหรือเราเราร้าย ต้องพิจารณาอย่าโต้เถียงหรืออย่าแย้ง และห้ามนะครับนะอย่าห้ามผู้ที่พูดอย่าพูด อย่างนี้ถือว่าตัดบทในเรื่องของการเรียนรู้ครับ ครับขอบคุณครับลุงบุญส่งขอนำเสนอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปวันพรุ่งนี้นั้นลุงบุญส่งจะให้ดูในเรื่องของขั้นตอนในเรื่องของ การแพร่ขยายพันธุ์สัตว์ที่จะให้ประสบความสำเร็จนั้นมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ